เดี๋ยวคลิปนี้พาชมนะครับ ใต้พื้นบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะวางแผ่นพื้นก่อนพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะเทพื้นปิด พอเทพื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไม่รู้แล้วนะแบบนั้นเทพื้นแล้วนะครับ ก็จะไม่รู้แล้วว่าใต้บ้านเราเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้พาชมว่าเฮ้ยใต้บ้านเราเนี่ยเป็นยังไงไปดูกัน ใต้บ้านของเราเนี่ยก็จะมีคาน มีคานนะครับ แล้วตรงไหนมีเสาเนี่ยข้างล่างก็จะมี footing นะครับ นี่ก็เป็นเสาเหล็กอยู่นะครับ ยังไม่ได้เท แล้วก็จะเดินท่อปลวกใต้บ้านเราก็จะมีท่อปลวกนะครับ แถมให้แบบนี้ทุกหลังนะ เดินท่อปลวกเรียบร้อยนะครับ ก็ท่อปลวกเนี่ยสามารถฉีดยามด ยาปลวก ยาไล่งู ไล่หนู ไล่อะไรเงี้ย ฉีดได้หมดเลยนะครับ เราก็ทำ spare ไว้นะครับ ก็ใต้บ้านเราก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำก็จะปิดทึบนะครับ ถมดินทึบแบบนี้นะครับ ไม่ได้วางแผ่นพื้นนะครับ ก็จะเดินท่อเดินอะไรไว้ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็ก stud ข้างล่างจะเป็นรัดท่อ hanger นะครับ เดี๋ยวเทปูนมันก็อมตัวนี้ไปแล้วมันจะช่วยดึงท่อนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีตัวดึงท่อเนี่ย ท่ออนาคตเนี่ยมันจะแตกหักได้นะครับ ข้างใต้บ้านเรานะครับ นี่ก็ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เวลาเราทำก็ต้องปิดหัวไว้แบบนี้นะครับ ไม่งั้นคนเอาอะไรไปเทอะไรไปเทอย่างเงี้ย มันจะอุดตันได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งอ่าง ท่อส้วม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กล็อกแผ่นพื้น ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าใคร วางแผ่นพื้นก็ต้องมีตัวนี้ด้วย นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นดิน เป็นดินแล้วก็วางแผ่นพื้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตี เขาเรียกว่าตีไม้ค้ำแผ่นพื้น พรุ่งนี้นะครับ พอเทเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนูนนะครับเทพื้นเทอะไรเรียบร้อย เทพื้นก็เท10 เซนนะ เทแผ่นพื้นนะมัน5 เซนแล้วก็เทพื้นอีก5 เซนก็เป็น10 เซนนะครับ หลังนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาแล้ว นะครับ พอเทไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแล้วข้างใต้พื้นเราเป็นยังไง นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยก็จะเป็นท่อออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยท่อส้วมก็จะลงถังแซกแล้วก็ออกถังแซกก็จะเข้าบ่อพัก ของเราก็ห้องน้ำ2ห้องก็มีถังแซก2ใบนู่นใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเดินท่อส้วม ยาวๆเนี่ยไม่ดีนะครับ ตันง่าย นะครับ เราก็ใช้2ใบเลย บางคนประหยัดใช้ใบเดียวเดินมาหากัน แล้วก็มันก็ยาวใช้งอเยอะโอกาสตันโอกาสอะไรเงี้ยก็สูงนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ แล้วก็มีหลังนู้นนะครับกำลังจะเทคานพรุ่งนี้ นู่น นู่นนะครับ หลังนี้ก็เตรียมก่อได้แล้ว เดี๋ยวหลังคาเสร็จก็นี่อิฐมารอแล้ว อิฐมารอกระเบื้องมารอนะครับ ก็เตรียมก่อเตรียมมุงได้นะครับ โอเค คอร์สปั้นเจ้าของโครงการรุ่น 16 เปิดรับสมัครแล้วนะครับ <laughs> ใครสมัครเข้ามาก่อนก็ได้เรียนก่อนนะครับ เรียนย้อนหลังก่อนของรุ่น 15 แล้วก็รอเรียนสดของรุ่น 16 ได้นะครับ เรียนสดวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้โหกลุ่มไฟลุกเลยนะครับ เรียนเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหไฟลุกออกหาที่ดินขายได้เลยนะครับใครไม่มีทุนเริ่มได้นะครับ บอกวิธีไม่มีทุนทำยังไง กู้ธนาคารทำยังไง พาลูกค้ามากู้ทำยังไง 3570ทำยังไงนะครับ ก็บอกทุกขบวนการนะครับ บอกหมดเลย และที่สำคัญนะ ได้ผมเป็นที่ปรึกษาด้วย <laughs> นะครับ มีอะไรนะโทรมาคุยกันนะครับปรึกษาได้ตลอด ไม่ว่าจะเรียนไปนานเท่าไหร่ก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับ และที่สำคัญผมก็แถมภาพ 3D ให้ด้วยนะครับ เอาไปขายได้เลย เอาไปทำการตลาดได้เลย